เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
เอาละครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันครับวันนี้เดี๋ยวมาสอนเล่นบอลสวนกลับโหดๆนะครับโหดๆคมๆเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าการเล่นสวนกลับเนี่ยควรที่จะเล่นแบบไหนนะครับผมอ่ะจังหวะเข้าบอลดักบอลอะไรต่างๆนะครับผม อ่ะวันนี้เจอกับคู่แข่งที่เรียกได้ว่าจัดแผนมา สี่ สี่ หนึ่ง
Señoras, señores, amigos del fútbol, ¿cómo están ustedes?
หนึ่ง สี่เนี่ยอ๋อ ก็แบบ อ่าเล่นหน้าสี่ใส่เราเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะสวนเขายังไงนะนะครับ
Semana tras semana.
มาครับออกด้านข้างไปครับ
Poder estar en el estadio con los colores y el griterío de la gente, creando un espectáculo aparte.
ข้างไปเดบรอย ไม่ถึงครับจังหวะนี้โดนตัดบอล มาที่รามินยามาล
Estamos en el
รามินแทงต่อเนื่องมาที่ไมเคิลโอเว่นโอเว่น
de Londres para el mundo.
ครึ่งครึ่งแล้วเปิดยกมาจังหวะนี้อ่ะไม่เป็นไรครับยังเก็บได้
Va a comenzar el partido. Ahora sí,
ไปครับจังหวะสวน
ya vivimos, sentimos, disfrutamos.
จังหวะสวนนี่ก็คือตัดบอลนั่นแหละเนาะ
Estamos jugando y comienza la fiesta del fútbol.
ในผมอ่ะหลาย คนก็น่าจะเข้าใจนะครับตัดบอลได้ก็คือสวนเลยแต่ประสิทธิภาพในการสวนก็คือเราต้องมองดูว่าจังหวะที่เราสวนอ่ะเราได้ เปรียบไหมนะ
Sería bueno que alguno de los dos empiece a patear el arco,
ครับในการแทงบอลออกเกม
menos por el bien del espectáculo.
อะไรแบบนี้นะครับอ่ะถ้าได้เปรียบเราก็แทงตามจังหวะแทงตามช่องได้เลยนะนะครับ
Hay situación complicada, no se aprovechan el espacio.
อ่ะถ้ามันยังไม่ได้ผลเดี๋ยวจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ผลเท่าไหร่นะนะครับ มาครับจังหวะนี้คู่แข่งสาดยาวๆมาที่ไมเคิลโอเว่นครับลามินยามาล ไมเคิลโอเว่นครึ่งครึ่งครึ่งแล้วเข้าไหนมาลูกนี้ได้ซัดเลยครับอือหือ โอ้โหเราเดินโดนเปิดก่อนนะครับผมจังหวะนี้ โดยเบอร์บาตอฟครับดิมิทาเบอร์บาตอฟครับ
Colectiva para crear el espacio y dejar solito al compañero.
มา นี่ครับตัดบอลได้สวนเลยครับทุกคน พีคแล้วให้ขึ้นหน้าต่อเนื่องเลยครับจังหวะนี้พีคเข้าซ้ายอืมยังครับยังยังไม่ได้ลูกนี้ จังหวะสวนเนี่ยก็คือเราต้องทำเร็วนะทุกคนถ้าแบบเราตัดบอลได้ก็คือต้องสวนทันทีอะเนาะนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับการสวนที่ดี ควรมองดูว่าจังหวะจ่ายจังหวะไหนมันจะติดคู่แข่งไหมนะครับอ่าแต่ถ้าเช็คแล้วแบบนี้นะครับไม่ติด ขึ้นหน้าไปเลยครับพีคหนึ่งสองเข้ากลาง อ่ายัดเมสซี่นะนะครับปึ๊บอ่าปั่นครับเรียบร้อย ดูเหมือนง่ายไหมนะครับอ่าอาจจะไม่ได้ยากนะนะครับสำหรับคนที่แบบเล่นจนชำนาญแล้วนะครับเทคนิคเนี่ย
Necesitaba.
คือ หนึ่ง
Ahora todo vuelve a empezar.
มองหาตัวที่ ว่างนะครับ
Un partido muy abierto,
ตัดบอลได้ปุ๊บ มองหาตัวที่ว่างนะครับจะเป็นแดนหน้าแดนกลางก็ตามนะครับเราอาจจะตัดบอลได้แล้วจ่ายยัดหน้าเลยก็ได้นะครับผมถ้าหน้าเราว่างนะครับอืมจังหวะนี้โดนก่อนอ่ะเดี๋ยวอธิบายต่อนะครับถ้าหน้าเราว่างจากนั้นจ่ายแค่พักบอลนะให้แดนหน้านะครับผมแล้วจากนั้นจ่ายลงมาให้กลางเก็บบอลให้นะครับเพื่อที่จะให้หน้าเคลื่อนที่ไปในตำแหน่งที่
para cualquiera.
สามารถพลิกบอลยิงบอลได้นะครับผมอ่ะเราก็ทำการจบสกอร์ทีนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวมาต่อครึ่งหลังกันนะครับครึ่งแรกเราโดนเปิดไปก่อนครับสองประตูต่อหนึ่งอ่ะหาจังหวะก่อนครับ จะเล่นให้โหดเราต้องมีรูปแบบในการเล่นนะครับ
Descanso perdiendo por un gol
มาจังหวะ นี้คาร์ลอสอืมอย่าให้เขาได้เปิดนะ
y seguramente no estaba en sus planes.
ครับผม กัน โอกาสที่เขาจะได้
Ahora tiene que encarar este segundo tiempo con otra mentalidad,
ยิงให้น้อย ที่สุดนะครับผมอ่ะตัดบอลครับ ตัดไป
porque si se anima
สวนครับทีนี้
lo puede empatar y hasta ganar.
ไปหนึ่งสองครับคืนเข้ากลางออกด้านข้างไปเลยครับอ่าโมดิเติมแล้วจ่ายทีนี้ครับคือจี้ก่อนนะนะครับผมถ้ามีโอกาสเราจี้ก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งรีบจ่ายจนเกินไปเปิดพื้นที่ว่างก่อนนะครับผมอ่ะอย่างจังหวะเมสซี่เนี่ยถ้าจ่ายปุ๊บจังหวะแรกเนี่ยยังไงโมดิตก็ไม่ถึงนะครับ อ่าไม่ใช่โมดิตสิโลจิกี้นะครับผมจี้ขึ้นหน้าก่อนนะครับเพื่อที่จะดึงตัวประกบออกมาก่อนนะครับเปิดพื้นที่ว่างทำช่องนั่นเองนะครับให้นักเตะของเราเนี่ยเข้าโจมตีเขาได้แบบง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะจังหวะนี้กดเสียบไว้รอเลยนะครับผมเพราะว่าคิดว่ายังไงเขาต้องยิงนะครับที่น่าจะกันแบบนี้นะจังหวะเกมรับนะครับ
Apresuró un poco, en mi opinión.
มาครับออกด้านข้างไป
Demasiado lejos para rematar y tenía mejores chances.
จังหวะนี้เดอะบอย ไม่มีตัวเติมเลยด้านหน้าครับวนนะครับอ่าวนเข้าในก่อนเห็นไหมนะครับเปิดช่องจากนั้นเราใช้ความสามารถแค่นิดหน่อยนะครับผมก็คือจังหวะนี้เลี้ยงเพื่อให้เข้าเท้าขวานะครับผมแล้วก็จบเลยนะครับคือโอกาสสวนอ่ะเราไม่ต้องอาศัยเยอะครับถ้าเราอ่าพลิกบอลเป็นนะครับผมอ่า หาทิศทางได้นะครับผมมันไม่ได้ยากเลยนะครับผมแล้วก็อัพนักเตะให้มันสามารถยิงปั่นจากแถวสองนะครับผมอ่าจากนอกกรอบเขตโทษได้อะไรแบบนี้มันก็ช่วยเราได้เหมือนกันนะครับไปจังหวะสวนครับสวนเข้ากลางมา
Historia de ese disparo.
จังหวะนี้โดนดักก่อนเดี๋ยวหาจังหวะใหม่ก่อนครับ มาจังหวะนี้โอ้โหได้ยิงเน้นๆลูกนี้โอ้โหกองหลังประกบกันไม่อยู่ครับจังหวะนี้ก็ต้องยอมเขาเลยครับอ่ะหาลูกที่สี่ครับทุกคน
El gol recibido los despabiló.
อ่า เหมือนเดิมครับเทคนิคของเราจังหวะนี้เช็ค
Era la sacudida que necesitaban para reaccionar y tratar de buscar los más experimentados tienen que pedir la pelota
ไม่ค่อยดีเท่า ไหร่นะครับผม สำคัญว่าให้เพื่อนๆไปเช็คให้ ดีแล้วกันนะครับจังหวะจ่ายบอลนะนะครับที่อาจจะไม่ได้แบบ
y organizar los ataques con criterio.
นิ่ง จ๋านะครับและละเอียดจ๋าขนาดนั้นนะครับแต่หลักการเลยก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับผมอย่าให้เขาได้เปิดนะนะครับจังหวะแบบนี้เนี่ยนะครับเสียบได้เสียบนะครับผมอ่ะตัดโอกาสที่เขาจะเข้ามายิงครับอ่ะจังหวะนี้คุมไม่ได้ไม่เป็นไรโค้งมาก่อน สวนครับทีนี้อ่ะพักตัวไกลเห็นไหมพักบอลเอโต้เมสซี่เติมแล้วนะครับผมอ่ะต่อเลยโมดิตอ่ะไม่ใช่โมดิตโรชิกี้นะครับเติมเหมือนกันจี้ขึ้นหน้าเลยครับจังหวะนี้ชุดนี้เลือกที่จะ stunning นะครับเพราะว่าอ่าเมสซี่เนี่ยโดนปิดอยู่นะครับผมอ่ะ ให้เรามั่นใจในส่วนของตัวนักเตะของเราด้วยนะครับชิแนลเนี่ยมั่นใจในส่วนของกองกลางที่ตัวเองอัพมาอยู่แล้วนะครับผมว่าตัวนี้สามารถที่จะยิงไกลแบบนี้ได้นะครับผมอ่ะ อย่างโรชิกี้เนี่ยเป็นคนที่จบแถวสองดีมากๆนะครับผมถ้าได้มีโอกาส stunning เนี่ยลูกมันจะ มี skill ติด dipping shot หน่อยๆด้วยนะครับผมอ่ะ
Esperemos que logren mantener
ก็ไปอัพ skill เพิ่มแล้ว
esta importante ventaja.
กันนะครับถ้า
Hicieron un gran trabajo.
ใครที่เล่นกองกลางแบบตัวเล็กๆกันเนาะนะครับผมให้มันมีพวก skill knuckle shot rising shot นะครับหรือว่า dipping shot อันนี้ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับส่วนที่ไหนเลือกเป็น dipping shot นะครับยิงพุ่งๆสายๆนิดนึงนะครับอ่ะเมสซี่สวนครับออกด้านข้างไป ลักษณะการเล่นก็คือเราต้องไม่ตายแบบ
Intuyó el envío y se la jugó.
เขาเรียก ว่ายังไงอ่ะจังหวะถ่ายทีบอลอ่ะต้องไม่หยุดเคลื่อนที่นะครับผมแล้วก็ไม่แบบ หมดไอเดียในการจ่ายนะครับผมก็คือต้องจ่ายบอลออกไปในทิศทางที่ เราได้เปรียบตลอดเวลานะครับเวลาเราสวนนะนะครับผมอ่ะก็จะทำให้เราเนี่ยโหดขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับผมลองฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับฝึกไปทุกแมตช์นะครับมันจะสะสมเป็นเก็บชั่วโมงบินของเราไปในตัวเลยนะครับผมอ่ะลองเล่นดูนะนะครับผมเปิดช่องเปิดโอกาสนะครับผมอ่ะพักบอล อ่ะคลองบอลพักบอลคลองบอลพีคบอลจบแค่นั้นนะครับอ่ะโอเคไปทดลองกันดูครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม